สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ใครที่ไม่เกิดไม่ตาย ตอนที่2ค่ะ ข้าพเจ้าอยากจะเขียนเรื่องที่ได้ประสบเหตุการณ์ด้วยตนเอง เมื่อเวลาที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงปิยมหาราช รัชกาลที่5 ได้เสด็จสวรรคต เวลานั้นข้าพเจ้ามีอายุเพียง7 ขวบกว่า เหตุการณ์ยังฝังอยู่ในความทรงจำตลอดมา เห็นจะเป็นเรื่องเดียวที่ไม่มีวันลืมในชีวิตของข้าพเจ้า คืนนั้นจำได้เมื่อเวลาหลังเที่ยงคืนผ่านไปแล้ว มีสามีภรรยาอยู่ข้างบ้านคู่หนึ่ง เป็นคนชอบพอกับแม่มาก กลับจากไปดูละครร้อง สมัยนั้นละครร้องแสดงแต่คืนเสาร์อาทิตย์เท่านั้น พอกลับมาถึงที่หน้าบ้าน รีบลงจากรถม้า ตรงเข้ามาเคาะประตูบ้าน คืนนั้นเรานอนหลับกันหมดแล้ว เพราะอากาศหนาวเย็นจัด ได้ยินเรียกพ่อแม่เสียงสั่นๆ แสดงว่าได้ผ่านการร้องไห้มาแล้ว เมื่อแม่ตกใจตื่น จำเสียงได้ รีบเปิดประตูออกมา ก็ได้ทราบข่าวเรื่องในหลวงสวรรคต เป็นข่าวใหญ่เวลานั้น แม่ตกใจ บอกว่าขนลุก ตัวชา พอได้สติก็หลั่งน้ำตาร่ำไห้ อาลัยในหลวง แม่บอกภายหลังว่า คืนนั้นพอทราบข่าว เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางตัว ต่างก็ร่ำไห้ ข้าพเจ้าก็ตื่นขึ้นมา ได้ยินเสียงร้องไห้ เราตื่นกันหมด ไม่มีใครนอนหลับต่อไปได้ ข้าพเจ้าจำได้ว่า ใส่เสื้อหนาแล้วยังไม่หายหนาว ต้องเอาผ้าผวยห่มนอนคลุมตัวออกมานอกห้อง เกิดมายังไม่เคยเห็นแม่ร้องไห้ ก็นั่งฟังนั่งดูผู้ใหญ่เขาร้องไห้กัน แล้วก็พลอยร้องไปกับเขาด้วย พวกบ้านใกล้เรือนเคียงได้ยินเสียง ต่างก็ตื่นลุกขึ้นมาถามว่า ร้องไห้เรื่องอะไรกัน สมัยนั้นหมู่บ้านเราอยู่กันด้วยความสงบ รักกันเหมือนพี่น้อง พอทราบว่าในหลวงสวรรคต ก็พากันร้องไห้ต่อๆกันไป ข้าพเจ้าคิดว่า คืนนั้นบ้านไหนรู้ข่าว ก็คงจะพากันร้องไห้ เข้าใจว่าเสียงคงระงมทั่วไปทั้งเมือง หากคิดดูปัจจุบันนี้ ว่าทำไมสมัยก่อน คนจึงร้องไห้กันง่าย เห็นจะเป็นเพราะสมัยก่อน หาคนใจร้ายใจแข็ง มีความเหี้ยมโหดไม่มี ส่วนมากมีศีลธรรม ไม่เห็นแก่ตัวเหมือนคนในยุคนี้ ในเวลานั้นยังจำได้ มีคำคำหนึ่งว่า เงินหลวงตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ พวกข้าราชการจำใส่ใจ เป็นที่ไว้ใจได้ การโกงการกินเงินหลวงไม่มี เมื่อเรามีในหลวงที่พร้อมด้วยคุณธรรมสูง แผ่เมตตามาสู่พสกนิกรทั่วไป ให้ความร่มเย็นเป็นสุข เมื่อได้เสด็จสวรรคต แสงสว่างที่เป็นร่มโพธิ์ทองก็ดับและโค่นลง พสกนิกรย่อมรู้สึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่างก็มีความกตัญญูต่อพระองค์ นับว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินรักและเคารพ มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ ยิ่งกว่ากษัตริย์องค์ใดในประเทศที่ผ่านมาจะเสมอได้ รุ่งขึ้นเช้าวันนั้น ข่าวในหลวงสวรรคตกระจายรู้กันทั่วไปทุกมุมเมือง สถานที่ทำการรัฐบาลและห้างร้านเอกชน แม้ร้านแขกขายผ้าก็ปิด เพื่อไว้อาลัยการจากไปของพระองค์ สถานทูตประเทศต่างๆปิดเงียบ โรงบ่อนเบี้ย ถั่วโป มีงิ้วละครเล่นประจำ บ่อนหยุด3 วันหมด ทุกแห่งอากาศมืดมัว ไม่เห็นดวงอาทิตย์ ไม่มีแสงแดดตลอดวัน ท้องฟ้าทำท่าครึ้มๆ แต่ฝนไม่ตก เหมือนดินฟ้าอากาศ แฝงไว้ซึ่งความเศร้าปกคลุมไปทั่วทั้งเมือง กลางคืนเยือกเย็นเงียบสงัดทั่วไป พวกผู้ใหญ่สมัยนั้นท่านเล่าว่า ในหลวงองค์นี้ท่านมีบุญบารมีมาก ฟ้าดินยังไว้อาลัยแก่พระองค์ท่าน พระสงฆ์ตามวัดลั่นระฆัง ลงโบสถ์สวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแก่ในหลวง สิ่งที่น่าประหลาดก็คือ คดีอาชญากรรมต่างๆไม่เกิดขึ้นใน7 วันทั่วแผ่นดินไทย แสดงว่าแม้ผู้ประกอบกรรมทำชั่ว ก็ยังไว้อาลัยให้แก่พระองค์ สมกับพระนามปิยมหาราช ทำให้ประชาชนที่เทิดทูนอาลัยพระองค์ ต่างก็มีน้ำตานองหน้าทั่วทั้งเมือง เหมือนว่าแสงแห่งความเมตตากรุณาให้ความสุข ได้ดับไปจากโลกแล้ว ตอนเช้าได้ข่าวก่อนพระองค์จะเสด็จสวรรคต พระองค์ก็ยังทรงห่วงใย กลัวพสกนิกรชาวไทยจะถือประเพณีเดิมแต่โบราณมา เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จสวรรคต ประชาชนทั่วประเทศจะต้องโกนหัว นุ่งขาวห่มขาวเป็นการไว้ทุกข์แก่พระองค์ ฉะนั้นเมื่อรู้ว่าจะเสด็จสวรรคต ได้ทรงรับสั่งว่า เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตแล้ว ห้ามไม่ให้ประชาชนพลเมืองทั่วไป ไว้ทุกข์แบบประเพณีโบราณ ไม่ต้องโกนผม เพราะส่วนมากก็รักสวยรักงามที่ตรงผม ไม่ต้องนุ่งขาวห่มขาว เพียงแต่นุ่งผ้าดำแทนก็พอ แม้เช่นนั้นก็ยังได้ทราบว่า มีผู้จงรักภักดีไม่น้อยที่โกนผม นุ่งขาวห่มขาว ถือศีลไว้ทุกข์ ถวายส่วนกุศลแด่พระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 20 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2396 เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 พระองค์ได้ทรงสร้างคุณงามความดีแก่ประเทศชาติมากมายเหลือที่จะยกเอามาบรรยาย จึงได้มีอนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้า ที่พ่อค้าประชาชนร่วมใจกันบริจาคสร้างขึ้น โดยมิได้ใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งกรรมดี จึงมีจารึกเป็นประวัติศาสตร์อยู่คู่ชาติตลอดไป เมื่อข้าพเจ้าได้เขียนพระราชประวัติย่อๆของพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ปิยมหาราช รัชกาลที่ 5 เพื่อจะชี้ให้เห็นได้รู้ว่า หากไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรตายไป ทำไมพระบรมรูปทรงม้าจึงเกิดขึ้นได้อยู่จนปัจจุบันนี้ คิดว่าความรู้สึกอย่างชาวบ้านคงจะเข้าใจ เมื่อได้เขียนไปแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า ที่เขียนมาแล้วอาจถูกแต่ในทางโลก อาจจะผิดไม่ตรงกับทางธรรมก็ได้ พระพุทธศาสนานั้นลึกซึ้งละเอียดเกินความรู้ที่ข้าพเจ้าจะเข้าถึง เป็นเหตุให้ข้าพเจ้าต้องค้นคว้าหาจากตำรับตำรา และพระคัมภีร์ของพระสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ที่น่าเคารพ และอาจารย์ผู้ทรงความรู้สูงทั้งหลาย ซึ่งสูงพร้อมด้วยคุณธรรมและความรู้ บรรยายและเขียนขึ้น ตามหลักสัจธรรมทางพุทธศาสนา ไม่บิดเบือนจากความจริง จากนั้น ข้าพเจ้าก็ได้ค้นคว้าจากพระไตรปิฎก ซึ่งชั้นปัญญาชนและผู้มีการศึกษา ทั้งศาสตราจารย์ของชาวต่างประเทศที่มีชื่อเสียง ต่างรับรองว่า เป็นคำตรัสของพระองค์ พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเอตทัคคะในความทรงจำของพระอรหันต์ทั้งหลาย ด้วยแรงกระตุ้นของผู้ส่งจดหมายมาให้ ตอบลงในหนังสือชุดกฎแห่งกรรม ได้ผลักดันทำให้ข้าพเจ้าต้องใช้เวลารีบเร่ง ค้นคว้าจากหนังสือเป็นตั้งๆ เพื่อต้องการข้อความไม่กี่หน้ามาชี้แจงเหตุผล เพื่อตอบคำถามของท่าน เพราะดีหนังสือได้มีอยู่ในบ้านแล้ว เพราะได้รับความกรุณาจากบางท่านผู้มีเมตตาจิตส่งมาให้ ข้าพเจ้าจึงไม่ต้องวิ่งเต้นหาซื้อหรือหยิบยืมให้ลำบาก นับว่าเป็นกุศล ข้าพเจ้าต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นเจ้าของจดหมายที่ส่งคำถามมา จึงทำให้ข้าพเจ้าได้ความรู้ในระหว่างค้นคว้าอย่างไม่เคยนึกฝันมาก่อน บัดนี้เรามาพิจารณาเรื่อง ไม่มีใครเกิด ไม่มีใครตาย ไม่มีเวลาจะสนใจว่าคำนี้ได้มาจากไหน มีแต่หน้าที่ที่จะค้นคว้าหาเหตุผลมาตอบคำถาม ตามจุดที่สำคัญว่า คนตายแล้วเกิดอีกหรือศูนย์ ให้รู้อย่างแจ่มแจ้ง เท่าที่ข้าพเจ้าจะค้นหามาพิสูจน์ได้ แต่ข้าพเจ้าก็ยังไม่แน่ใจที่จะหาเหตุผลมาตอบ ให้ความแจ่มแจ้งได้หรือไม่ พูดตรงๆก็คือ ความรู้ไม่ถึง แต่ก็พยายามพิสูจน์เท่าที่จะหาได้ ข้าพเจ้าขอพูดเรื่องเพื่อหยิบยกหลักธรรมะในพระไตรปิฎก แสดงถึงพระปรีชาสามารถอันยอดเยี่ยมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเป็นยอดศาสดาเอกของโลก นับแต่ต้นพุทธกาลจนถึงปัจจุบันนี้ 2,000 กว่าปี ยังไม่มีบุรุษใดเทียมเท่า แต่บัดนี้มีพวกมารศาสนาค่อยๆแทรกแซง บิดเบือนเพื่อทำลาย เพราะรู้ว่าประชาชนทั่วไปไม่รู้หลักธรรมลึกซึ้ง เพราะไม่ได้ศึกษา ส่วนมากไม่มีใครรู้ว่า ในพระไตรปิฎกมีอะไรบ้าง ใครว่าอะไรก็ว่าตาม ใครจะต้มตุ๋นอย่างไรไม่รู้ ไม่มีใครที่สนใจไปค้นความจริง เพื่อหาข้อความหลักฐานที่แน่นอนในสัจธรรม เพื่อพิสูจน์ความจริง นอกจากพระภิกษุสงฆ์และท่านผู้สนใจได้ศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎกเท่านั้น นอกนั้นก็คงสนใจยาก มีหนังสือก็มักเก็บไว้ในตู้เฉยๆ มิได้ใช้ให้เป็นประโยชน์อะไรเลย เช่นตัวข้าพเจ้า ใช้แต่เวลาค้นคว้าศึกษาเมื่อเวลาต้องการ ถ้าหากเราได้ค้นคว้าพิจารณาหาเหตุผลให้ลึกซึ้ง เราจะได้ความรู้อีกมาก มนุษย์เราทุกชีวิตเกิดมาไม่พ้นกรรมหรือกฎแห่งกรรม นอกจากในพระไตรปิฎกแล้ว ในพระสูตร พระคัมภีร์ต่างๆ พูดถึงในเรื่องกรรมมากมาย กรรมเป็นสิ่งที่สุขุม ลึกลับซับซ้อน ยากที่บุคคลธรรมดาสามัญจะเข้าถึง เว้นแต่พระพุทธเจ้าทรงค้นคว้าสามารถรู้แจ้งความจริง ในผลแห่งกรรมได้โดยละเอียดถี่ถ้วน ได้จำแนกผลแห่งกรรมอีกมากมายหลายแบบ เพื่อท่านที่ได้ศึกษาได้รู้ความจริง ข้าพเจ้าคิดว่า เราได้รู้จักคำว่ากรรม แต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน ฉะนั้น หากท่านเชื่อเรื่องกรรมหรือกฎแห่งกรรมแล้ว ท่านจะต้องเชื่อในเรื่องตายแล้วต้องกลับมาเกิดอีก ไม่ใช่ตายแล้วสูญ ชาติก่อนมี ชาติหน้ามี อย่างแบบคนสมัยก่อนเชื่อถือมาแต่โบราณแล้ว อยากจะชี้ให้เห็นอย่างง่ายๆว่า คนเราทุกคนที่เกิดมาทุกยุคทุกสมัย ทำไมจึงได้ผิดแปลกแตกต่างกัน ทั้งรูปร่างหน้าตาและผิวพรรณ มีความรู้เหลื่อมล้ำต่ำสูง บางคนเกิดมามีรูปร่างสวยงาม แต่บางคนเกิดมามีรูปร่างอัปลักษณ์ หน้าตาขี้ริ้ว มีความโง่เขลา บางคนก็ไปเกิดที่ตระกูลสูง บางคนก็ไปเกิดในตระกูลต่ำ บางคนก็ไปเกิดที่ชั้นกลาง บางคนก็โทษว่า ธรรมชาติไม่ยุติธรรม ให้มาเกิดเป็นคนจน ทำไมให้คนอื่นไปเกิดในตระกูลมั่งมี นี่ก็พอจะชี้ให้เราได้พิจารณา เหตุใดทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกัน เพราะบางคนมีบุญมาก บางคนมีบุญน้อย จึงได้เกิดมาเป็นคนในโลกมนุษย์ มีความเป็นอยู่แตกต่างกัน ถ้าไม่เป็นเพราะกรรมแล้ว เป็นเพราะอะไร อย่างคนสมัยก่อน พูดให้ได้ยินบ่อยๆว่า เราทำบุญมาน้อย จึงเกิดมาอาภัพ ชาตินี้อยากสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อเกิดชาติหน้าก็จะได้มีความสุขกับเขาบ้าง มาถึงปัจจุบันนี้ทำให้คิดว่า คนสมัยก่อนนั้นอาจพูดถูกบ้าง แต่ก็คงไม่ตรงนัก ถ้าได้พิจารณาดูในโลกมนุษย์นี้ เกิดมามีความเป็นอยู่ผิดกันก็จริง แต่โลกมนุษย์นี้เป็นที่รวมกรรมของสัตว์โลกทั้งหลาย และเป็นจุดชุมทาง ใครที่จะทำดีหรือทำชั่วก็อยู่ที่จุดนี้ ฉะนั้นเราก็สามารถจะพิสูจน์ให้เห็นได้ว่า มนุษย์ที่เกิดมาดีอยู่ในตระกูลดี มัวแต่หลงไหลทะนงตนมิได้สร้างกรรมทำดี ต่อไปไม่ช้า เมื่อกุศลกรรมเก่าหมด ก็จะทำลายทรัพย์สิน เพราะหลงมัวเมาในกิเลสตัณหาเกินไป ก็ถึงความล่มจมในชาตินี้ ได้รับความลำบากยากจน ส่วนผู้ที่รู้ตัวว่าบุญน้อย เกิดมายากจน ก็มุ่งหน้าสร้างกรรมดี มีความขยัน ไม่เห็นแก่ตัว ถือหลักธรรม แม้แต่เพียงปฏิบัติตนอยู่ในศีล5ข้อเท่านั้น ขอให้ปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ ก็เกิดเป็นกุศล บางคนรู้ตัวว่ายากจน ก็พยายามขยันขันแข็ง อดทนในการงาน ผลแห่งกรรมดี ก็จะยกฐานะให้สูงขึ้น เป็นผู้มั่งคั่ง มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป ท่านจะเห็นได้ในยุคปัจจุบันนี้มีทั่วไป และประวัติของคนที่เคยยากจน แต่มีความมานะอดทน ขยัน ทำให้มีฐานะดี มีชื่อเสียง และที่เคยมั่งมีเงินทองมากมาย แต่ด้วยความทะนงตน จึงต้องพบความหายนะก็มีไม่น้อย ที่ต้องยากจนลงเช่นเดียวกัน นี่ก็ชี้ให้เห็นกรรมในปัจจุบันนี้ เมื่อข้าพเจ้าได้รับภาระให้มาค้นคว้าว่า ตายแล้วสูญหรือตายแล้วเกิด ซึ่งข้าพเจ้าก็มีหน้าที่ค้นคว้าหาเหตุผลในเรื่องนี้อย่างเดียว ข้าพเจ้าไม่มีความรู้ในทางพุทธศาสนาพอ พระพุทธองค์ทรงค้นพบปฏิจจสมุปบาท และสังสารวัฏเป็นหลักสำคัญในการเวียนตายเวียนเกิด ซึ่งเป็นเรื่องอดีตและปัจจุบันทั้งอนาคตด้วย เพราะเกี่ยวโยงกันถึงชาติก่อนและชาติหน้า ปฏิจจสมุปบาท แปลความหมายว่า ติดต่อเป็นลูกโซ่ เกี่ยวโยงซึ่งกันและกัน ไม่มีเริ่มต้น ไม่มีปลาย วนเวียนไม่มีที่สิ้นสุด สังสารวัฏท่องเที่ยว เวียนว่ายตายเกิด เป็นเรื่องเกี่ยวโยงติดต่อกับชาติก่อนและชาติหน้า ไม่มีต้น ไม่มีปลาย ภพนี้และภพหน้าเชื่อมกันต่อไป เมื่อจิตจุติจากภพเก่า ก็เกิดปฏิสนธิจิตขึ้นในภพใหม่ ต่างอยู่ในอำนาจผลขึ้นกับกรรมที่จะติดต่อเชื่อมชาติต่อชาติ ภพต่อภพ โลกต่อโลก วนเวียนกันตลอดไป เมื่อเราพิจารณารู้สึกว่า มีหลักของกรรมเข้าแทรกแซงอยู่ทุกแห่ง เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้ในปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณนี้พระองค์ทรงปรีชาสามารถ อย่างรู้ระลึกพระชาติย้อนหลังไปในอดีตนับไม่ถ้วน มิใช่เพียงชาติเดียว จึงเป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างดี เมื่อผู้อ่านอ่านแล้วคงจะได้ความรู้ เมื่อใช้สติปัญญาพิจารณาหลักธรรม ซึ่งคนสมัยก่อนเขารู้มาแต่ครั้งโบราณในการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีข้อสงสัย ชาติภพที่เวียนว่ายตายเกิดทั้งอดีตและอนาคตนั้น ทางหลักธรรมะของพระพุทธศาสนา มิให้ใครเชื่ออย่างงมงาย พระองค์ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อ แต่พระองค์ขอร้องให้นำเอาหลักธรรมที่พระองค์สอน ขอให้ทุกคนใช้สติปัญญา พิจารณาพิสูจน์เหตุผลด้วยตนเองก่อนที่จะเชื่อ ถ้าได้พิสูจน์ว่าเป็นความจริง เป็นสัจธรรมให้แน่ใจเสียก่อน การสอนหรือการเผยแพร่พระธรรม ก็ได้แสดงอย่างตรงไปตรงมา มิได้ใช้อำนาจขู่เข็นบังคับประการใด แม้เรื่องปฏิจจสมุปบาทและสังสารวัฏเวียนตายเวียนเกิดไม่สิ้นสุดก็ดี และพระองค์ทรงตรัสรู้ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณ ที่ทรงระลึกชาติย้อนหลังไปมากมาย เรื่องชาตินี้ชาติหน้าและระลึกชาติได้ เราจะพิสูจน์ให้เห็นด้วยตา ได้ยินด้วยหู แตะต้องด้วยมือเหมือนวัตถุไม่ได้ การพิสูจน์ในเรื่องนี้ต้องใช้ตามหลักพระพุทธศาสนา ก็คือให้เข้าถึงญาณ ให้สมาธิแน่วแน่ ดังพระพุทธเจ้าท่านทรงบำเพ็ญสมาธิจนแน่วแน่ เมื่อปรากฏญาณก็จะอย่างรู้อดีตชาติได้อย่างเดียวกัน ซึ่งผู้ใดปฏิบัติผู้นั้นจะรู้ แต่บัดนี้เราก็พอจะรู้ได้ว่า เด็กกลับชาติมาเกิด เล่าเรื่องในอดีตให้ฟังอย่างถูกต้อง เชื่อถือได้ มีมากมายในปัจจุบันนี้ หากเราไม่เคยสนใจก็คงไม่รู้ เมื่อถึงตอนนี้ ข้าพเจ้าอยากจะนำเอาข้อความที่มีผู้ถามว่า ไม่มีใครเกิดมา ไม่มีใครตายไป เป็นจุดที่ข้าพเจ้าจะได้ค้นคว้า ได้ปรากฏเป็นหลักชั้นสูงของธรรมะ เป็นชั้นยอด เป็นหลักของพระอรหันต์ ท่านได้ดับสิ้นทั้งกิเลส เบญจขันธ์ ทั้งรูปนาม ว่างเว้นจากกิเลส ไม่มีอะไรเหลือ ท่านหลุดพ้นจากโลกนี้ ไม่กลับมาเกิดอีก แต่ทำไมเขาจึงได้เอามาใช้กับบุคคลทั่วไป เพราะหลักของพระพุทธเจ้านั้น ท่านจะต้องดูถึงผู้ที่จะรับได้แค่ไหน ท่านสอนเท่าที่จะรับไว้ได้ ท่านไม่ได้นำเอาธรรมะชั้นสูงมาสอนทั่วไป เพราะจะไม่ได้เกิดประโยชน์ ทำให้คนเข้าใจผิด ความจริงพุทธศาสนามีค่าสูงกว่าชีวิต ชาวพุทธเราทุกคนควรจะศึกษาเท่าที่ความรู้สึกจะรับได้ อย่าก้าวไปถึงหลักพระอรหันต์เลย และเราควรจะรู้ ผู้ที่สำเร็จพระอรหันต์มีสักกี่องค์ มิใช่สำเร็จง่ายๆเหมือนครั้งพุทธกาล การศึกษาในปัจจุบันนี้ก็เป็นขั้นการบำเพ็ญทางวิปัสสนา ถึงจุดหมายเป็นอริยบุคคล คือพระโสดาบัน พระสกิทาคามี และพระอนาคามีแล้ว จึงจะบรรลุพระอรหันต์ อันพระโสดาบันก็เพียงเป็นผู้ถึงต้นทาง กระแสที่จะไหลเข้าทางไปสู่พระนิพพานเท่านั้น ยังจะต้องกลับมาเกิดในโลกนี้อีกไม่เกิน7ชาติ จึงจะบรรลุพระอรหันต์ แต่พระโสดาบันจะไม่ถอยหลังในโลกีอีก ส่วนพระสกิทาคามีจะกลับมาเกิดในโลกนี้อีกเพียงครั้งเดียว ก็จะบรรลุพระอรหันต์สู่ปรินิพพาน พระอนาคามีอาจบรรลุพระอรหันต์ในชาตินี้ หากไม่บรรลุในชาตินี้ ท่านก็ไม่ต้องมาเกิดในโลกมนุษย์อีก ท่านจะเกิดในพรหมโลกชั้นสุทธาวาส และสำเร็จพระอรหันต์เข้าสู่ปรินิพพาน เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ